อายุ ยี่สิบสี่ ปี เส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน หัวใจวาย เป็นไปได้ยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch นะครับ วันนี้แชร์เคสสั้นๆ เป็นคนไข้ผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี มาด้วยหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน แล้วก็หัวใจวายนะครับ ตอนแรกทุกคนก็สงสัยกันมามากว่าการวินิจฉัยมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าคนไข้อายุเท่านี้เนี่ยไม่ควรจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใช่ไหมเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ปรากฏว่าเป็นจริงๆ ไปฉีดสีแล้วก็มีหลอดเลือดหัวใจเนี่ยตันไปหนึ่งเส้น แล้วก็ตีบหนึ่งเส้น ซ่อมทำบอลลูนอยู่เป็นชั่วโมงเลย ซ่อมยากซะด้วยนะครับ หลังทำเสร็จเนี่ยคนไข้ปลอดภัยดีแล้วก็ได้กลับบ้าน เราก็มารีวิวดูปรากฏว่าคนไข้เนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงโดยไม่รู้ตัว สาเหตุเนี่ยเกิดจากเขามีน้ำหนักเกิน พอมีน้ำหนักเกินแล้วเนี่ยตอนนอนเนี่ยเป็นโรคคล้ายๆนอนกรน พอเป็นโรคนอนกรนเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญมากๆเลยของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงในคนไข้อายุน้อย เพราะฉะนั้นเขามีสองปัจจัยเสี่ยงนะ อันที่หนึ่งน้ำหนักเกินใช่ไหมครับ พอน้ำหนักเกินอันที่สองเป็นโรคนอนกรน นอนกรนเนี่ยสำคัญนะ ตอนนอนเนี่ยที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยจะพบว่าออกซิเจนของเขาเนี่ยคนปกติออกซิเจนควรจะเกิน เก้าสิบห้า ใช่ไหมครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า เหมือนตอนที่เราดูเรื่องโควิดกัน คนนี้เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยตอนนอนเนี่ยออกซิเจนเหลือ หกสิบ เท่านั้นเอง ฉะนั้นเพราะร่างกายเนี่ยมีภาวะสเตรสมาก ต้องเพิ่มแรงดันหรือเพิ่มความดันโลหิตในร่างกายเพื่อให้มีออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอ เพราะออกซิเจนในเลือดมีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฉะนั้นในระยะยาวเขาก็เลยเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการรักษา เมื่อมีปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญสองอย่างนี้สุดท้ายแล้วเขาก็เลยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันมาที่โรงพยาบาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นในสมัยนี้เนี่ย ข้อดีก็คือเรามีความรู้มีช่องที่ให้ความรู้มีช่องทางที่ได้รับความรู้เยอะมากก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ บางครั้งโรคที่ร้ายแรงเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอายุน้อยสมัยนี้ก็มาเกิด เราก็ต้องหมั่นหาความรู้แล้วก็หมั่นดูแลตัวเอง ไม่ให้ตัวเองน้ำหนักเกิน ถ้าใครเป็นโรคนอนกรนก็ต้องไปรับการรักษาถูกไหมครับ อย่าไปคิดว่าการนอนกรนเป็นเรื่องปกติเนี่ยครับ ก็วันนี้มาแชร์เคสสั้นๆครับ เป็นเคสจริงที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันนี้เองนะก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ